ยา กลางเว้นมาแล้วกินนะ สมมุติว่าผูกแขนกลางเว้นคือว่านี่นะ
อืม อืม
มาแลกมาก็เอาตู้มาแล้วก็ ลิ้นกินนั่นแหละ
อืม
จังซั่นดอกถ้าลูกหลานอยากช่วยก็ช่วยตอนค่ำมาละกลางคืนนั่นละ
โดยโดย
ถึงมื้อกินแล้วล่ะ
มาอยู่แล้วเนาะตู้ไผเนาะ
แม่นแม่น กราบสบายดีและกาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงเบิดสุขู่สู่คน เบิดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเอ๋ยเนาะบ่ว่าจะเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ พบพ้อกันกับบ่าวคำไพมื้อนี้ก็อยู่ที่นาพ่อเฒ่าจานก้อนเนาะ ก็คือว่าพ่อตู้จานก้อนเพิ่นก็ได้กลับมาแต่ทางเซกองแล้วว่าซั่นเนาะเพิ่นกลับมาในครั้งนี้พี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็ได้ มีเมียมานำได้เนาะเพิ่นก็บ่ได้มา คนเดียวพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาฮอดจอดถึงนาพ่อเฒ่าจันก้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก่อนจะเข้าไปหาทางพ่อเฒ่าจันก้อนก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวกำไพในเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC ไว้ณที่นี่ด้วยเนาะ ไปพี่น้องบ่ต้องเอาหลายอย่าห่างเนาะก็สิเข้าไปหาทางพ่อเฒ่าจันก้อนกันสะก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าแบบยอมโลดเนาะ
ก็แบบยอมเลย
บัดมันไปแล้วบ่ฮู้เมื่อฮอดมันไปว่าซิแหละไปแล้วก็ไปเท่านั้น ข่อยสืบได้ไต่ทันว่ามันอยู่หั่นอยู่นี่คือกูมื้อนี่ข่อยก็อย่า เพิ่นไว้เพียง คันข่อยอันอยากไปอันเอาเงินนั่นชาวล้านนำพ่อเฒ่านั่นบ่ได้ขาดมื้อใดก็ไปเอาได้หักหือ
อืม ให้เลยเนาะตุจานเนาะ
ข่อยมีกว่าชาวล้านนำพ่อเฒ่านี่คู่มื้อนี่
โอ้ย ไปเอาซังเด้ปาให้เขาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าลูกก็มีเนาะ
เว้าชื่อนั่นแหละ อย่าปะไม่ให้เขาซะ เขาทุกข์ยาก
แม่นแม่น
บอกว่า
ปานนั้นแหละให้เขาเอา
ลูกเฮา
แต่หมอนอยากหมุนหัวยังบ่มี
ก็มีนำกันปาเขาเลี้ยงลูกดีกว่าเนาะ
ลูกเขาได้
เอาเมื่อแต่เฮือน
เออฮะ
ลูกเขา
ข่อยพี่หมอน
ลูกเพิ่
บ่แม่น
ชิบหน่วย
นนั่นแหละ
ลูกเรา
ข่อยสิอำไปสังอีกโอ้เช้าเช้าเช้า
ลูกเขาติดมาบ่ โอ้เราว่าลูกเพิ่น
เนาะพ่อตู้ลูกเขาเนาะ
ลูกเขา
บ่แม่นลูกเรา
บ่
บ่เราว่าได้ลูกกับเพิ่น
ลูกผัว
ยังบ่ได้
บ่
อันมันว่าลูกผัวเก่าหักจักมันใช่ลูกผัวใดแหละ
ปฏิ
มันนั่นข่อยเว้าชื่อเลยเบิ่งเฮามาเบิ่งประวัตินั่น
อันตัวป้าไปบางนึงนี่นะ
มาเบิ่งมาเบิ่งประวัตินี่บ่แม่นดอกลูกผัวมันน่ะ
แม่นตัวป้าไปบางหนึงนี่
ข้อยเดาว่าลูกเพิ่นเอง
บ่แล้ว
ข่อยมาไล่เบิ่งนี่มันบ่ทันถึงครับ
แต่ว่าเราแพงเราบอกนะมาอยู่
เราแพงคือ
เจ้า
นะเราแพง
ลูกเจ้าของอยู่
ป้าเดือนใดป้าเดือน 4
เอามันเป็นตะแพงไดรูปมันอยู่ในหันยังมีเป็นตะแพง
แม่น อืม
อัน
ฉันแหละเราอยากได้ลูกนะ
ป้าเดือน 4ว่าป้าผัวนั่น
เราแพงเด็กน้อยนะ
ข่อยมาไล่เบิ่งมันบ่ทันฮอดเดือน4มันได้ก่อนเนี่ย
จักแม่น
มันเนาะมันมานก่อนผัวพุ่น
ผัวใดผัวยาบัดนี้
บ่โอ้ย
เนาะโอ้ย
ผัวอยู่ตามป่านั่นแหละ
หลายผัวอีหลี
เออ
ข่อยเว้าชื่อแหละ
เนาะ
กระดูกเขาดินมาแล้วคันเว้าจั่งซั้น
อันว่ามันชื่อหรือมันเว้า ข่อยเจ้าเกิดเดือนนั้นอันลูกเจ้าเกิดเดือน4เดือน5ข่อยไปเอาได้มันได้เดือนหนึ่งนะ อีอันนั้นน่ะ
อืม
อืม
บ้านนี้เจ้าป้าผัวมาเดือนไหนเดือนเก้าข่อยมาไล่แต่เดือนเก้าฮอดเดือนสี่นี่มันบ่ทันฮอดอันนั้นครับ
9 เดือนเจ้า
บ่ มันมานก่อน
<laughs> โอ้มันได้ลูกก่อนแล้ว
เจ้าน่ะมานก่อนบ่แล้วข่อยมันข่อยตัวผัวข่อยได้ เพื่ออะไรเอ้าข่อยว่าข่อยบ่ทันมาน
เอ้ ยเนาะ
ว่า
อืม
ตัวผัวนั่นคันว่าข่อยบ่ตัวน่ะมันบ่ปะข่อยว่า
โอ
โอ้ ธรรม้ชาติเลย บ่ปะก็เอากันบ่แล้วข่อยบ่มักมัน
มันบ่แม่น <laughs> มันบ่แม่นแล้วคันเป็นจั่งซั้นนั้น
ข่อยอยากโตนเมื่อแหละมันบ่ให้โตนเมื่อมันมาชงข่อยฮอดเฮือนพี่มันว่า
อืม
มันแล่นรถเมื่อนั้นข่อยว่าสิตายเมื่อนั้นแหละมันว่าเป็นอะไรมันแล่นไวก็ไวแน่มัน มันตายก็มันตายมันสิว่านั่นมันสิว่านั่นแหละมันว่านะ ข่อยก็เออน้ำมันอยู่ดอกบัดแล้วมาอยู่ในตัวเองก็มันกระตูนนี่ดี ว่าอีนี่มันบอกกูแล้ว
ข้อยว่า ข้อยว่าคันเขาเอาหั้นเขาก็สิแบบเอาให้เลี้ยงลูกช่วยเขาซื่อ
มันบอกกูแล้วหากแต่ว่ากูบ่ไว้อันนั้น มันเตรียมแต่นึงเลยชิ้นน้อย
แม่นสิ
แม่น
นี่เอาธงเอาไถ่มาแล้ว
ทำนองนั้น
ๆทำนองนั้นแหละ
แม่น
ยัดเครื่องยัดชิ้นยัดแพมันใช่เลย
พอลูกเขาใหญ่
ให้ เขามักเขาบ่มัก
เขาดึงไว้
ลูกเขาใหญ่เติบ
แม่นลูกใหญ่แล้วเขา
เนาะ
เขาอยากให้เลี้ยงลูกช่วยเขาไปซื่อๆนั่นแหละ
ก็ไป แม่นแม่น
แบบบ่จริงใจ
มานี่มันเบิดเท่าไรข่อยน่ะชื่อนมให้ลูกมันกินน่ะชื่อนมชื่อข้าวอัน
อืม แบบ
มากชลีข้าวนั้น อันถุงหนึ่ง80,000พุ่น
มันเบิดทางออกแล้วมันก็เอาไปเพราะว่าให้มันได้เลี้ยงลูกสิใหญ่ๆแหน่แล้วก็แล้วไป
แม่น พอลูกใหญ่แน่นึงแล้วก็หอบกุน
เออ ฮ้วยเซา
มันก็หอบโลด
บ่เห็นชนมันทางเลยถ้าเดี๋ยวนี้
กินนมแล้วมันก็เซาแหล้ว
อื
มันก็หอบแต่ว่า
ม
อื
ของเขาโลดวัยรุ่นเนาะ
มเนาะ
อืม
ยาไปแล้วมันไปมันบ่ใช่มันวิทย์วางเช้าก็เลย
อือ
วิทย์กับวิทย์เวรเฮา
<laughs>
อันนี้ได้
โอ้ยประตู
มันมาทรมานเฮานี่ก็บ่ได้น้อยปานใด
พวงเงินโทรเขาล้นหาจนลงไปฮอดอัน
ฉันแล้วตุจานเอง
บ้านลูกบ้านเมียพุ่นเนาะพอตู้บางนึงนี่เนาะ
โอ้ยบ่ชิบไปล้านพุ่น
เจ้าเอาเมียน้อยเลยเอาใจ
แต่นำมันนี่
อืม
ยาก
อืม
แม่น
เข้าใจยังยากได้ตุจานเด้
เขาบ่เข้าใจเฮาเนาะ
อันอีหนึ่งอยู่ให้ล้านนี่ก็อีเฮงนี่ก็
แม่นเอารุ่นเดียวกันแหละยังว่านั่นได
อันนั้น3คนอยู่นำข่อยหลานมันผู้นึงเป็นชาวอายุ18 19ปีอีนั่น อยู่ในนี่นั่นกับลูกมันอีกอายุ12ปีอีนางนั่นน้อยนั่น
อืม เอารุ่นเดียวกันนี่จักว่าเว้าหยอกเว้าเล่นเว้าหัวแหละรู้จักนั่นจักนี่ยังว่าจักเด้
ข่อยไปชื่อมักพริกมื้อนั้น มันก็หอบเมื่อโลด มาฮอดแล้วบ่เห็นหยังลูกข่อยบัดบักแพ้วกับบัก อันนั้นบักหำน้อยนั่น มันอยู่นำข่อยนี่ เขาไปแก้พื้นคนสิมาผูกแขนอันนั้นก็ดี แบบว่า เอากันแล้วบ่ทันผูกแขนนะบ่ทัน ผูกแล้วอยู่เขาพุ่นออกมาสิมาผูกพี่ซะนะ
อืม
ฮอดเดือน4เลยสิกินดองก็แม่นนะกินดองตัวเองนี่แหละกับบันและผูกแขนเว้าบ่แล้วเอ้ยน้องก็ดี หัวก็ชื่อเลย
อืม
8,000 บาท ที่มาผูกแขนนะ มามันหอบเมื่อแล้วเลยไปบอกเขาทุบมัน เว้าแล้วก็เลยบ่ได้กินเลยตัวเองก็นำมันก็ อยู่จุดทันอยู่เฮือนมันพุ่นแหละ
อื
น่ะบ่าวมันอยู่
ม
อืม
ปืน มันจะฉับคอพุ่นแล้วบ่น่ะ
อืม
แต่งทุกคนนะเนาะพ่อตู้เมียเจ้านี่เนาะ
แต่ง
บ่มีคนไหนบ่ได้แต่งเนาะ
ฮัก บัดป้านี่บ่ได้เสียจักคนมีแต่ได้เงินคืน
มีแต่เจ้าได้เงินคืน
ได้เงินคืนแล้วคงชัญญาเมียเด้ถ้าเมียป้าเฮาเนี่ยเฮาเอาคืนเท่านั้นเท่านั้นหั่นนะ
มีจักคนพ่อตู้บ่ได้เงินคืนนี่
ผู้กินนี่แล้วเนาะตู้จานเนาะแม่นบ่
เอา
หลายคนอยู่บ่
เบิ่งเด้อแต่ค่อยได้เงินคืนนี่6คนเด้
หกคน
แล้วก็บ่ได้7 13คนเด้
ได้
ตู้จาน
ค่อย
บ่แม่น13 <coughs> บ่แม่น13แล้วบัดนี้14คนแล้วบัดนี้
ผู้ที่14นี่
ผู้ที่14นี่
<laughs>
ยังฮอดมื้อวันงามยามดีและ
เดือนสิมานี่ได้สิแต่ง
แม่นเดือน 12เข้าเดือนเพื่องแล้ว
แม่น
คันว่าบ่ยากบ่ช้านั่นเดือน12ค่อยสิแต่ง คันถ้าว่ามันมีกรณียุ่งยากทางนั้นหรือทางนี้ก็ยับไปอีก
เลื่อนไปอีกเป็นเดือน
นั่นน่ะ
เป็น
อันความเจ็บ
เดือน2 เนาะ
ความเจ็บเป็นเนี่ยมันบ่บอกเฮา
โดย
อืม
ถ้าว่าความมันเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะมันยุ่งยากมันเฮ็ดบ่ได้แล้วก็เฮาก็โจไป
บางเทื่อทางนั้นยาก
ลางเทื่อทางนั้นยากบ่
บางเทื่อทางนี้ยากเนาะ
เฮาก็โยไปทางนี้ยากเฮาก็โจไปหนา
จากเดือน12 จะเป็นเดือน 2
ว่าบ่ได้แล้วเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่มัน อยากเฮ็ดตัวนี้มันบ่ยากเด้แม่นบ่คนบ่
มันบ่พร้อมเนาะ
มันบ่ถึก
แม่น
มันบ่สอดคล้องรองกันแม่นบ่ก่อนเฮาสิเฮ็ดนี่ก็พี่ช่องน้องจีแม่นบ่อยู่ดีมีแฮง
แม่นแม่น แนวมันแล้วเว้า
ทางนั้นทางนี้ก็ดี
แม่น
เฮ็ดอย่างนั้นดอก
เอาเทปมาพร้อมบ่ตู้จานเอาตู้มาพร้อมบ่
ตู้น่ะเอามาแล้วอันนั้นน่ะ
เอาเทคมาพร้อม
ผมว่าก็บ่ได้เฮ็ดพอนั่นดอกเฮ็ดคืนนึงนะ
จัดระบงสามัคคีให้ตู้จานจักรอบแล้วแหล้ว
มื้อหนึ่งกับคืนนึงแล้วยากลางเว้นมาแล้วกินนะ สมมุติว่าผูกแขนกลางเว้นคือวันนี้นะ
อืม อืม
มาแลกมาก็เอาตู้มาแล้วก็ ลิ้นกินนั่นแหละ
อืม
จังซั่นดอกถ้าลูกหลานอยากช่วยก็ช่วยตอนค่ำมาละกลางคืนนั่นละ
โดยโดย
ถึงมื้อกินแล้วล่ะ
มาอยู่แล้วเนาะตู้ไผเนาะ
แม่นแม่น
ไอ้เฮาน่ะมาอยู่แล้ว
ในมื้อกลางเว้นน่ะก็
คันฮู้เนาะคันฮู้มือมันได้
ตู้จานเด้ แม่น แม่นแม่นแม่น
โอ้ยมันก็สิรู้นะ
บอกลูกบอกหลานได้ผู้ตู้เอ้ยบัดมือมันหา
โอ้ย
โทร
บ่
บ่ยาก
มาถามข้อย
แม่นบ่แม่นว่าบัดมือแล้วแหละ
ดอกอันนั้น
จึงบอกแล้ว ก็
บ่แล้วค่อย
สิทันแต่ล้างถ้วยเนาะพ่อแพทย์
สิไปให้ทิดอ๋องนี่ นำพานะแต่ว่าเรื่องหมู่เจ้านั่น
โดย
ผู้นั้นอยู่หั่นผู้นี้อยู่นี่ค่อย บอกเบิด
โดย
ค่อยสิเข้าไปอันให้เขาอัน นั้นบัตรให้ อันบัตรเชิญนั่น
โดย
ลูกหลานนั่น
เราสิเฮ็ดบัตรเชิญใส่ลูกใส่หลาน
แม่ป้าเราทักผายผูกแขนก็ไวอีหลีเนาะ
แม่น
ทักกินนี่ได้หลายเส้นเลย
เราเคยทักขายเด้
โอ้ปับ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 เนาะ
อยู่นี่จักมีจักบ่ได้ฝ่าย
เดือน12นี่เรา
อืม
มีอยู่มีกะอยู่เซโนพุ่นนะ
ก็ได้ขายแล้วนี่เขากินดอง
แม่นแม่นตู้จาน
เขาผูกคอต่อ
มีหลายอยู่
ปล่อยเท่าใดเด้
แขนนี่
มีหลายอยู่อยู่เซโนนะ
ขายตาม
จังว่าเมื่ออัน
ร้าน ร้านที่ว่าขายของบุญของหยัง
ส่งเข้าร้านเขาได้สำบายโลดติ
ลงไป
อืม
อืม
คันคืออยู่บ้านข้อยส่งเท่าใดก็บ่พอดอกข้อย
มัดเท่าใดส่งกับร้านนี่
10,000เนาะ
10,000เนาะ
40เส้น
อืม
ไปเขาก็แบ่ง ไปทักทาย
คันเว้าแล้วอันเขาชื่ออันชาวพันธุ์นั่น ไปเฮ็ดดองนั่นก็พอแล้ว พาย
แม่น
เนาะ
ชื่อจักกัน
80เลยเด้
ห้วย ชื่อจัก2-3จุกนี่ก็ พอ
พอ
44เรื่อง สี่ สี่หาเศร้าห่วยซ้ำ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 50,000นี่เจ้าก็ได้200เลยเด้
40 เซนแหละ
แม่น
แม่น
ซื้อเอาจัก100,000นี่ก็
อืม
ทางแม่ป้าเพิ่นทักให้เรียบร้อย
อืม
เนาะพ่อแพทย์
แม่นแม่น
เป็นหยัง
ซ้ำสิมัด ถ้าว่ามีอันผูกคอต่อแขนเนาะ
อืม
แม่น
ขึ้นเฮือนใหม่ได้ลูกไผ่ได้ลูกเขยจังซี่
ถ้าเจ้า เออถ้าเจ้า มีงานก็สั่งมา
โดย
ตักให้
เฮ็ดเส้นน้อยเส้นใหญ่เฮ็ดแบบใดได้หมดอันนี้
อืม อืม น้อยเส้นใหญ่แบบใดสีใด ตัวมีสีตัวบ่มี
มักสีลวดบ่หรือว่ามักซับสีได้เบิด
เออสีลวดบ่ซับสีบ่
แม่น สีใดสีใด
ตามสั่งพี่น้องเอ้ย
ตามสั่ง
40เส้นต่อ 10,000 กีบ
อืม
ข้อยว่าถูกแล้วบ่คำไผบัดนี้
เนาะ
ตู้จานเลาก็เป็น แบบว่าหมอเป่าหมอหยังเด้แต่บัดนี้ก็ได้คนถักผ้ายผูกแขนมาแล้ว
สำบาย
สำบายบัดนี้
เขามาแล้วเขาก็บูชาเอาอัน
บ่แม่นแต่ว่าแต่ตาคักได้หยิบบักเบ่งพระควรก็ได้
อ๋อ
หลายอย่างอหลีใส่
หลายอย่างแต่ว่าคนเอา
เออ
โอ้
ผัวเอาเมียนี่ก็เพิ่น
เออแต่งเครื่องอันนั้นก็ได้ได้หมด
เก้าผมก็ได้ เก้าผม
มาจ้างเจ้าไปหยิบหมากขอกหมากเบ็งอยู่บ่
อัน
ฮะ
แบบว่าคนเอาผัวเอาเมียนะมา
โอ้ยเขาจ้างแต่กี้น่ะข้อยก็ได้ไปเฮ็ดเด้ผ้า1,000 บาทพุ่นเด้
โอ้
เขาจ้างนะ บักเบ่งพระขวัญแม่นธรรมดาได้
พอแล้วจั่งอัน
เก้าผมเก้ายังเจ้าสาวนี่ถือว่าเรียบร้อยเนาะ
อืม
ด้านนี้หั่นนะ
ได้ได้
เป็นเบิด
บาดนี้
แต่งเครื่องบุญเครื่องทานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ข้อยเป็นเบิดของข้อยเคยอยู่
อ๋อ
อยู่บ้านข้อยมีแต่เฮ็ดของข้อยเฮ็ดประจำ
ดีจังอัน ถือกันกับตู้จานเลยเข้ากันได้กับตู้จานแบบตู้จานก็แบบลูกศิษย์ลูกหาหยังก็หลายอยู่แล้ว แบบเกี่ยวกับอัน เป่ากับหยังนี่เนาะบ่คำไผ
แม่น
อืมก็แบบ
โอ้เท่าพายมาเลยเนาะ
เว้า
มาแล้ว
แม่นแม่นตู้จานนี่
ได้เมียบ่
บ่ได้
เออ
หากเพิ่นว่าถ้าอยากเอานี่บ่ยากเพิ่นว่าหาบ่ได้จักเทื่อ
มีแต่ว่าบ่ยากหากบ่ได้ เลิกกับเมียแต่โดนอะไรยังบ่ได้
กลายว่ามันยากนำเมียน
<laughs>
ขนาดข่อยมีเงินได้นี่ยังยากอยู่ ข่อยเบิดน้ำมันผู้หญิงนี่
ยากแล้วคนน่ะ
หลายล้านหลายร้อยล้าน
บ่แม่นว่าเว้าดอกคนผู้มันสิจริงใจนำเจ้ามันก็หายากแหน่ผู้ส่วนหลายมันมีแต่ตั๋วแต่ต้มนั่นแหละได้ อือ
แม่น
เสียน้ำต้มเลยหลายๆนั่น
สวยนำเจ้า
เลยบ่จักจังสิว่า
เดี๋ยวเขาก็ตั๋วเจ้าไปหันน้อยก็เดี๋ยวไปตั๋วเจ้าไปนี่เดี๋ยวตั๋วเอาเงินเจ้าดอก
โอน แม่นโอนมาเท่านั้นเท่านี้ก็
บ่มีไผเอาจักคนเนาะ
เออ
สมอยแจ๊ดเนาะ
แม่น
อันนี้เด้นี่เมียอันข่อยเอาอยู่หลัก26
อืม
จังซั่นแหล้ว
ข่อยบ่เฮ็ดคืออีนั่นดอก
อืม
ข่อยนี่บ่คืออีนั่นดอก
สุดท้ายได้จ้ะ
บัดแฮงกว่าอีนั่นซ้ำ
ป
หันน่ะ
อ้าวโ
าดโต
อันนั้นแล้วมันหาคนจริงใจมันยากนะ
อ้ยข่อยมาเบิ่ง แม่ชะ
นั่นแหละ
ยากยากยาก
แม่ป้าเพิ่นยังเว้าอยู่
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยข่อยว่า
คันว่าสิเอาแบบ
ชาติมึงงามเนาะว่ะ
เอาไปเรื่อยๆนั่น
อืม
แต่กี้นั่น
บ่อึดเนาะ
เมียข่อยเอาอยู่ห้วยลาดนี่ได้อีเฮงนี่
อึดอีหยัง
ข่อยบ่เฮ็ดคืออีเฮงดอกว่ะเพิ่นมาที่สองเด้
บ่ว่าแต่ผู้ชายได้แม่หญิงคือข้อยคันว่าสิเอาจั่งซั้นหั้นเอาได้คือกัน
บัดแล้วแฮงกว่าอีเฮงหั่นอีก เอาโก้ยว่ะ
เอามื้อนี้ป้ามื้ออื่นนะ
เออเอาอันนี้ปะมื้ออื่นโอ้ยเอามาหลายแล้ว ในเดือนนี้ก็หลายอยู่
จักสิเอาไปเฮ็ดหยังเนาะ
เอาสิเอาไปเฮ็ดหยัง
เอามื้อนี้ป้ามื้ออื่นจักสิ
เอาแบบ เอาแบบบ่มั่นบ่คงเนาะ
แสดงว่าต่างคนต่างมีเสน่ห์ได้บ่คำไผทางแม่ป้าเพิ่นก็เดือนนี้ ก็ผู้บ่าวมาจีบไป4-5คนแหละ
แม่น
อืม
หาก
บ่
แต่บ่ได้ชวนนำเนาะแม่ป้า
บ่ซ้ำตู้ก้อนนี่ร้อยเลย ลงไปหาเลย
คุยกันคุยกันสองเทื่อเทื่อที่สามฮอดเฮือนปั๊บเอามาโลด
อืม
ป๊าดโต เจอคนร้อยเด้แม่ป้าก็ได้
<laughs> เอาก็จะว่าเจอว่าอ้ายก็คบมา4-5คนหากมันบ่มีผู้ร้อยคือว่านั่นแหละ
เออ
บ่มีผู้ใดลงไปหาเนาะ
คุยกันซื่อๆนะเออคุยกันเว้ากันไปซื่อๆ
เอ้าจนอ้ายน้องเรา อันพ่อแม่อ้ายน้องเรา เขาบ่เชื่อได้เขาเชื่อข่อยไม่ได้ก็แม่นเอาไปขายรถมีบ่ใดบ่หนึ่งเลยเราเอาไปนี่เขาจะโทษน
เออ
แล้วก็ว่าสิเออเราสิเอาไปหลอกไปต้มหมู่กองจนละโทรนำเลยนะแบบ
ำอยู่ใช้อยู่ใช้นั่น ผู้นี้ก็ใจหมอขนาดเขาว่ะ
อืม อืม
เออๆ
แล้วว่ามามือเดียวไปเอากันไปเลย
เขาเจ้าเห็นในคลิป
เออเห็นในคลิปนั่นแหละ
ประตู เห็นในคลิปประตูนี่โอ้ยสนั่นหวั่นไหวบัดนี้โทรมานะ
อืม อืม
ประตูนี่โอ้ยว่า คืออันทั้งแม่ป้าเพิ่นว่าแหละ
อืม
โทรมาแล้วก็ถามมาคืนนึงก็ถามนั่นนั่นในนี่ ของในเห็นในคลิปบัด
เออของเห็นว่าเรามีอะไรหั่นเด้
ตู้อย่างก็บัดดังอยู่แล้ว
โอ้แม่นๆๆ
แบบว่ามีลูกมีเมียมีแต่
แถมจัดเก่งอีกว่าซั่น
เมียเราจะมันจักเท่าไรคนแหละ
ผู้หนุ่มๆน้อยๆว่าสิส
ไปน้ำละ
แม
า
ล่า
แม่น่
น
บัดนี้นะนี่นะ โย่
ขนาดผู้หนุ่มๆเรายังป้าว่าสินะเขาก็ยังป้าไปว่าจังซั่นจังซี้เออ
เป็นห่วงเนาะทางพี่น้องก็นะ ก็เป็น
อายุ
เมียเรา
ธรรมดา
15 16 ปีเรายังปะ
เก้าคน 10คนว่าสินะ
แม่น
แม่น
เชิญมันช้ำเจ้าน่ะจักมันสิไป
บัดนี้หมู่กองอ่ะเขาก็ห่วงเฮาหั่นนะ
เราสิไปทิ่มใช้ได้ล่ะนะนะ
เออ
ก็เลยโทรมาถาม
เออโทรขึ้นรถจน
ไม่ได้รับสายเลยเนาะ
เออเออจนเมื่อยหับสายมานอนบ้านพักอีกอู้ยหับสายตลอดอีกมาฮอดเรือนก็เอ้ยพุ่นโทรพี่โทรพุ่นโทรพี่หมู่กองบ้านเมืองแหละ
โอ
เขาโทร
บอกว่า
้
นำน่ะ
พี่น้องหั่นแหละ
บัดนี้พอได้ว่ามาฮอดบ้านฮอดเฮือนอะไร อยู่ได้นอนนำกันแล้วมาถามเรื่องใหม่อีกได้บัดนี้เนาะ
ถามเรื่องไหม
ถามเรื่องเงินพอตู้ลงคลิปไปแล้ว
เออนั่น
เออ
FC ทั้งหลายอยากฮู้
แล้วนั่นแล้วนั่นแล้วเออ
แนวนั้นได้โทรมา
หมู่เราเองเราถามไปนั่นน่ะ
หมิ่นมาเยื่อยเยื่อย
เออ
บ่แม่นดอกคือว่าพ่อแม่
หมู่เราก็ถามบ่
อืม
ไอ้น้องเราเองบ่หมู่เราเอง
อ๋อก็ ถามหยอกนี่แล้วเนาะ
ก็หมู่กองก็แหละก็ว่าเออเป็นตาส่งสินี่บ่เพราะว่าอีกห่วย
หมู่เคยเรื่องกัน
ไหวอยู่บ่เพราะว่าอ้าวว่า
อ้าว
เนาะมันก็
เออ
เขาชื่อว่าเนาะ
บ่จักสิว่าดอกข้อยว่า
โยของแนวเว้าในคลิปก็เว้าเก่งกะดอเนาะไผสิบ่อยากถามผู้ใดก็จะอยากถามแม่ป้าคือกันได
เออ
อันหมู่พวกเพิ่น
แม่น
นั่นแหละไปก็ว่าเป็นห่วงหั้นแหละโอ้ยตายแล้ว
น่ะ จาก6 โมงไปหาอัน
เออ
7โมงยังบ่ทันฮอด7โมงซ้ำ6โมงปลายนี่ว่ะหาเที่ยงคืนได้เป็น10ตู้จันก้อนเอาเว้าในคลิปน่ะไผสิบ่อยากถามเนาะเว้า
เออ ว่าสิตายแล้วหมู่กองก็ได้โอ้ยว่า
แต่เฮาเบิ่งเฮายังหัวเลยอันในคลิปฮะ
บ้านเมือง
หัวประตูจานเว้านะ
ข้อย ก็บ่นี่แหละแต่เขาก็เห็นในคลิปเนาะมันก็เขาก็อันนี้
แม่นเห็นในคลิป
บัดนี้เขาก็
ว่าบ่เป็น
อยากถามตัวเป็นๆแน่เนาะหมู่เดียวกันคนรู้จักกันเด้
อืม คุณถามพี่ถามซั่นแหละ
แม่น ตู้จาน
บัดทางนี้บัดแฮงว่า ได้ จักหน่อยจักหลายปานใดบ่ได้นับวางชิปนี่แหละว่ะแฮงเต็กบาดดิ
แม่ป้าแฮ่งยืนยันกันอีกเนาะ
แม่นผู้อัน
วางชิปนี่แหละว่ะ
เอ้ยเอ้ยก็เว้าไปเลย
มาน้ำตู้จานนี่บัดแฮงยืนยันแบบนี้อีก
เออ
ทางนั้นบัดแฮงเอาแล้วบัดนี้อย่าลืมอีก
ตายแล้วว่าติ
อย่าลืมนั่นไม่ป้าอีกบัดนี้นะ
โอ
อุ้ย
้ย
เนาะจักสิว่าจักใดพี่น้องเอ้ย
เออ เอาเว้าจั่งใดก็เอาไปนะวะ
โย
ก็อย่ากลัวนะ
ผู้ทางนั้นก็ถามอยู่บ่ยาบ่เซาเนาะ
เออ
แม่น
ได้จักดอกได้จักดอกเฮ้ยได้จักดอกเฮ้ยห่วย
มันชนะไปแล้วเดี่ยวไป
บ่ได้นับได้วาง10ว่ารถ
อืม
เอาแล้วบาดนี้มิดสมอย
เว้าไป หัวไปแหน่เนาะถามหยอกกันนี่
เหรอ
หืม
นั่นแหละ คนเรามันก็จั่งซั้นมันบ่มีอันสุดชุดอันสิ้นดอกคนเรา
ตู้จานนี่แต่ก่อนนี่ FC เราหลาย
แม่น
เฮาลงไป ได้เป็นล้านพุ่นได้ตู้จานเลยอันยอดวิวคนเบิ่งเจ้าน่ะตู้จานเลย
เอาทางบ้านข้อยเขายังว่าเขาติดตามเด้ออ้าวข้อยก็ยังบ่รู้จักซ้ำเพราะข้อยบ่ได้เบิ่งอิหยังแหละ
คนรู้จักหลายเด้ อา แบบนั้นแหละติดตามตู้จานนะ
ข้อยบ่ได้เบิ่งจนเลาลงไปนี่แหละเขาจั่งเว้าว่าอ้าว เลาอยู่ในคลิปนี่นะว่าซั้นอ้าวไผ บ่จักเด้อว่าซั้นบัดเขาเอามาให้ข้อยเบิ่งมื้อเพิ่นลงไป
มีน้ำ TikTok แห่งหลาย
คนหลังมาเบิ่งเบิดบ้านบ่
พู้นก็มาเบิ่งพี่ก็มาเบิ่งพู้นแหล้ว
จนเต็มเฮือน <laughs>
เนาะ
ผู้นั้นก็เอาโทรศัพท์มาให้เบิ่งนี่เด้คลิปเลาอะอ้าวก็บ่รู้
ลึกเนาะ
มาเบิ่งเสียงปากเสียงว่าบัดแม่นอหลีบัดนี้
นะว่า เออแม่นฮอดโตหั้น
ให้เราไปอยู่ไสนี่
เอาคือไปมื้อนี้แล้วแม่นบ่เขาไปชื่ออันแผ่นทองอยู่ในอาหารนั่น
ติ เออ
อา
เห็นแล้วเขาว่าบัดนี้เห็นตัวจริงแล้วนี่เด้มาแล้วเขาว่า
เออ
เขาจะมาหุ่มมาเบิ่งในตลาดน่ะ
หลายคนก็อยากมาถ่ายรูปคู่กับตุก้อนนะ
โอ้ตายแล้วว่านี่คนดังเขาว่า
อืม
แบบนั้นแหละตู้จานนี่
ดังนั่นได้ว่ะนี่เด้เขาว่าคนดังมาฮอดแล้ว
บ่มีว่า
เห็นแล้วบัดนี้เห็นตัว
เนี่ยอยู่บ้าน
เออ
จริงเขาว่า
ข้อยเขาก็ยังผู้นั้นก็เอาโทรศัพท์มานี่นะนี่ๆนี่เด้นี่เด้โตเลานี่บัด
อยู่ห้านนั้น ขายคำมัน
ผู้เขาถ่ายรอถ่ายรูปน้ำตู้จานนี่ถ่ายจนค่ำก็มี
หลายหลาย
อื
FC แล้วนะ
มอืม
มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
บ่จักแหล้วข้อย
ตู้จานไปไสนี่ บ่มีว่าไผบ่รู้จักรู้จักหมด
รู้จักเบิด
รู้จักหมดตู้จานเด้เจ้าสิอยู่จุดใดแจใดรู้จักหมด
นับแต่เขาหันคำ นับแต่เขาไปตัดผม
อืม
ตัดผมก็อยากได้ทรงผมผู้สาวยิกแม่
ตัดผมเขาห้านคำเขาก็เขาชื่อคำบ่เขาเห็นหยัง
อืม
ของแนว่า แนมอยู่เนาะไปใช้กันนี่เลี้ยวไปนำอยู่ของเปิดตัวนี้เด้
แม่น
เราไปใช้ไปหั่นไปนี่
เขาฮู้รถ
รู้จักเบิด นับแต่ว่าเข้าตลาดอยู่ในโลกประเชโปนกินนี่ก็ เบิ่งเจ้านี่เนาะอันนั้นเขาว่าลงอันชิปลงอันนั้นค่อยนี่แหละโอ้ยเห็นแล้วเขาว่า
ข่อยก็ยังบ่ฮู้นะจักว่าจนเมื่อแล้วเมื่อ จนได้มื้อนึงมื้อที่สองมานี่ ผู้นั้นก็เอาโทรศัพท์มาปอนเอ้า มาตรงนี้นะว่าซั่นนี่เด้นี่เอ้าเขาว่าเขาบ่จักเด้อเขาว่า
เออ
บ่จักเลยแล้วคนก็บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เนาะสิบ่พูด
โอ้ แผ่นทอง ตู้จานได้แผ่นทองมาบ่
ซื้อแผ่นทองมาเฮ็ดคาถาให้เขานี่แหละ
เออหนังสือเรียน
อืม
ซึ่งมันต้องการคาถา อัน
กันเด็กน้อยขี้ไห้บ่ตู้จาน
บ่ไปซื้อไป
แบบไหน
เอ้ยสิขายได้ดอง
อันนี้แหละเฮ็ดซื้อเฮ็ดขายนี่แหละ
โอ
โทรศัพท์เจ้าบ่
้
แผ่นทองอันนี้แผ่นเงินนี่
คาถามหานิยมแผ่นเงินแผ่นทอง
แผ่นเงินแผ่นทอง
สิขายได้ดองแล้วของรับของดี
ค้าขายง่ายมือเนาะโอ้
พ่อเฒ่าข้อยผู้ตายก็แบบว่า
อันไหน
อืม
หาคนประเภท
โล
เพิ่นอย่าเว้าดอกเพิ่นอยู่ในจั่งซี้ เรื่องผู้สาวนี่ซะนะ
อาโลอาโล
พ่อเฒ่าข้อยเคยเป็น
อืม
พ่อเฒ่าข้อยผู้ตายแบบ
ฮะ
สัญญาณบ่แรงตู้จาน สัญญาณบ่มี
เครื่องรับเครื่องดี
นั่น
หลายเนาะ
ลูกศิษย์เราได้โทรมา
อันนี้ก็ไปเปลี่ยนเงินมาที่มาเฮ็ดต้นน้ำพอ
อ๋อมีแต่ใบ500
เป็นปึกพุ่นเด้นี่
มันจังหลายเด้
เจ้ายังบ่เอาไว้พันล่ะ
บ่มา500มันจังหลาย
ไปเอาต้นอยู่ไส
เฮ็ดต้นน้ำพอกับแม่ผู้ละต้น
ไปเอาไปบูชาต้นนำครูบาเด้อ
นะ
มื้อแลงเฮ็ดไว้
บ่ได้ต้นมันบ่ได้
ฮะ
บ่ได้เอาสิเอาอยู่วัดเถอะ
หั้นแล้วไปบูชานำครูบาทั้งสอง
อืม
หลายคนจะได้อันนี้ก็ดี ฮอดผู้ สหรัฐพุ่นนี่
โอ้เพิ่นอยากได้นะตู้จาน
อื
อยากได้
ม
อันนี้คาถานี่
โดย
กันหายกันดีกันเครื่องหายของดีเพิ่นน่ะเด้มันได้อันผู้อยากได้อันหนึ่งผู้หนึ่งอยากได้อันหนึ่ง
ชื่อมา แปด อันนั้นแหละ
เป็นชุดบ่ตู้